สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลแนทก็จะพามาชมสุดหล่อของเรานะคะ นั่นก็คือรุ่น Toyota Hiace นะคะ หรือโม่งน้อยของเรานั่นเองค่ะ ขับเดิมๆ คอนเซปต์เดิมเลยค่ะ ยอมเดินดีกว่านะคะ ลูกค้า request เข้ามานะคะว่า มีการอัปเกรดเป็นตัวแบบ Majesty ให้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟด้านหน้า เราก็เปลี่ยนให้เบิกอะไหล่แท้จากศูนย์นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้านะคะเป็นแบบ Majesty รอบคันเลยนะคะ ในส่วนด้านข้างของตัวรถบ้างนะคะ ของเราก็ได้มีการอัปเกรดเปลี่ยนล้อให้นะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กของ OAS นะคะ แล้วก็ยางเป็นแบบของคินโตไคจูนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแม็กได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นแม็กลายไหน request เข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นแม็กตัว Majesty ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะพามาชมนะคะว่าภายในรถ Hiace คันนี้นะคะว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นหลักๆข้างในนะคะ เดิมๆของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เราได้มีการอัปเกรดเป็นเบาะหนังพรีเมียมให้แบบนี้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมในส่วนข้างในเป็นระบบของกล้องถอยต่างๆนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ เราก็ได้มีการเปลี่ยนเบาะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ เราเปลี่ยนหน้าจอเป็นแบบ Android ให้พร้อมกับเดินระบบนะคะ กล้องรอบคัน 360 องศาแบบนี้เลยนะคะ เข้าเกียร์ถอยก็โชว์หน้าจอแบบนี้ให้แบบนี้เลยนะคะ งานเก็บงานพรีเมียมให้จริง ๆ ค่ะ ส่วนของด้านท้ายนะคะ เราก็ได้มีการอัปเกรดเป็นแบบตัว Hiace นะคะ พร้อมกับติดตัวโลโก้ Granded แบบนี้ให้นะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้ตามความถูกใจของลูกค้าเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนในชุดไฟ ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนให้แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบ
Follow Me Home นะคะรวมไปถึงตัว
LED ในคลิปข้างต้นนะคะ
Sequential ด้วยนะคะ
ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถ add ไลน์หรือทัก inbox เข้ามานะคะ ทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะเซลเน็ตก็ยินดีให้บริการ แล้วก็มีบริการจัดส่งส่งมอบให้เซ็นสัญญาให้ถึงที่นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เป็นชุดแปลงของตัวเลแกนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะให้ความสวยหรูหรามากเลยนะคะ คงคอนเซปต์ตัวพรีเมียมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ย้ำนะคะ ตัวนี้สวยมาก เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะคะ แล้วก็มีระบบของตัว Follow Me Home นะคะ รวมไปถึงตัว Sequential ด้วยนะคะ